ครับเป็นการทำงานของระบบ เอ่อสปริงเกอร์แบบ pop-up นี้มาทำงานที่บ้านของลูกค้าที่หมู่บ้านปัญญาอินทรานะครับ พอตัวของสปริงเกอร์ ทำงานปุ๊บก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดิน แต่ถ้าหาก เอ่อทำงานเสร็จแล้วมันก็จะ ลดลงไปใต้ดินนะครับตัวนี้ครับ โดยตัวนี้คือสามารถที่จะปรับองศาได้เอ่อจะเป็น ตั้งแต่ศูนย์องศาไปจนถึงสามร้อยหกสิบองศาได้เลยครับ ตัวนี้ครับ รัศมีที่ใช้กันก็จะมี หลายรัศมี มีตั้งแต่ขนาด หก เอ ไปจนถึง สิบห้า เอ หก เอ นี่หมายถึงว่า หก ฟุต จนถึง สิบ แล้วก็จนถึง สิบห้า ฟุตนะครับ A นี่ก็คือหมายถึงคำว่าฟุตครับผม สำหรับ เอ่อการแสดง การทำงานของตัวสปริงเกอร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ